สอนทำโรตีแช่แข็งสำหรับขายออนไลน์ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะให้เรานำแป้งมาประกบเป็นสองลูกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ฟาดแป้งปกติเลยค่ะ เพราะว่ารอบนี้นะคะครูไลลาอยากได้แป้งที่หนาๆหน่อยประมาณว่าหนานุ่มฟาดไปแล้วขาดเราก็แก้ไขแบบนี้นะคะพลิกเล็กๆน้อยๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ม้วนแป้งเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ใช้น้ำมันพืชนะคะ มาทาที่หน้าแป้งนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ เราก็จะมากดทอดกันได้แล้วค่ะในระหว่างที่เรากดแป้งนะคะ ให้เราใช้แผ่นซิลิโคนนะคะ มาวางด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ขนาดของแป้ง และแผ่นทุกแผ่นของแป้งโรตีก็จะเท่ากันสวยงามค่ะ ในการทอดนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันเลยค่ะ จะอังให้มันมีลักษณะที่แบบว่าแป้งสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ อย่าลืมพลิกโรตีด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งแป้งแผ่นแป้งโรตีค่ะ ให้เย็นก่อนนะคะ ถึงเราจะเอามาวางบนแผ่นรองแบบนี้ค่ะ แล้วก็สลับกันค่ะและรอบนี้นะคะครูไลลาจะใช้แผ่นซีลสุญญากาศนะคะ ที่มันมีลายนูนค่ะหนึ่งด้านค่ะ แล้วก็เรียบหนึ่งด้านค่ะ แล้วเราก็จะจัดระเบียบถุงนะคะ ให้สวยงามค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปเข้าเครื่องซีลนะคะ เราก็จะทำการซีลสูญญากาศค่ะ การซีลแบบนี้นะคะทำให้เป็นเป็นการถนอมอาหารด้วยนะคะทำให้แป้งมียืดอายุการใช้งานไปอีก สองถึงสาม วันเลยค่ะ ฉะนั้นในเรื่องของการจัดส่งสบายใจได้เลยค่ะ